สวัสดีครับ ผมนายโชสนโชคฉันทนัทช่างเทคนิคจากบริษัทไทยพินเนเคิลเอนจิเนียริ่งซึ่งเป็นผู้แทนจัดจำหน่ายปั๊มน้ำแบรนด์ WALRUS อย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงหน้าบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ซึ่งลูกค้านะครับเลือกรุ่นที่ใช้นะครับเป็นรุ่น HQ 400 นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย บ้านคุณลูกค้านะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยต้องการใช้น้ำมากถึง 4-6 จุดเลย ซึ่งตัวนี้นะครับจะให้ปริมาณน้ำเนี่ยมากถึง 85 ลิตรต่อนาทีเลยครับ แล้วก็ให้แรงดันสูงสุดอยู่ที่ 31 เมตร ซึ่งตัวนี้นะครับตอบโจทย์ลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยครับ ข้อดีของปั๊มน้ำอัตโนมัติรุ่น HQ ปั๊ม 3 ใบพัดแรงดันสูง น้ำแรงคงที่ทั่วทั้งบ้าน ผ่านมาตรฐานลอส 2.0 มี silver ion ช่วยให้น้ำสะอาดมากยิ่งขึ้น ประหยัดไฟด้วยฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 เสียงเงียบมากระดับเสียงเริ่มต้นเพียง 52 เดซิเบลเท่านั้นนะครับโครงสร้างแข็งแรง ทนทาน ทนแดดทนฝน และที่สำคัญรับประกันมอเตอร์ถึง 10 ปีเต็มเลยครับ ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนการติดตั้งปั๊มกันนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ 1. ท่อ PVC ขนาด 1 นิ้วนะครับ 2 ข้อต่อข้องอเลือกตามสภาพพื้นที่หน้างานจริงนะครับ 3. กาวทาท่อ PVC 4. เทปพันเกลียว 1 ม้วนนะครับ 5 กรรไกรตัดท่อ 6 ตลับเมตร และปากกาเคมีครับ หลังจากทำการเตรียมพื้นที่หน้างานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำการพันเทปพันเกลียวที่ท่อกันนะครับ เพื่อต่อเข้ากับตัวปั๊มนะครับ วิธีการพันเทปนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา อย่างนี้เลยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณสัก 15 ถึง 20 รอบนะครับ ขึ้นอยู่กับความหนาของเทปด้วยนะครับ แต่ของผมเนี่ยความหนาประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 นะครับ แล้วเราก็ขันเข้าไปเลยครับหมุนตามเข็มนาฬิกาลักษณะแบบนี้ นะครับผมขันให้แน่นเลยครับขันให้แน่นเลย ขั้นตอนการล่อน้ำสำคัญมากนะครับปั๊มรุ่น HQ จะล่อน้ำเพียงครั้งเดียวก่อนเริ่มใช้งานนะครับเปิดจุกล่อน้ำเติมน้ำเข้าไปในหัวปั๊มจนเต็มปิดจุกให้แน่นครับ หลังจากทำการนะครับล่อน้ำให้เต็มหัวปั๊มแล้วนะครับเราจะทำการไล่อากาศนะครับวิธีการไล่อากาศนะครับก็คือ เสียบปลั๊กเดินเครื่องนะครับปิดวาล์วทางออกไว้ก่อนนะครับเดินเครื่องเลยครับจับเวลาเลยครับปิดวาล์วประมาณ10วิเปิดวาล์วประมาณ3วินะครับทำลักษณะอย่างนี้ประมาณสัก 4-5 ครั้งนะครับให้สังเกตนะครับว่า ครั้งที่1ครั้งที่2ที่3เนี่ยทุกครั้งที่เราเปิดวาล์วเนี่ยน้ำกับอากาศเนี่ยจะไปออกที่ปลายก๊อกปุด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 เลยเราไล่ไปเรื่อยๆนะครับให้สังเกตนะครับครั้งที่4ครั้งที่5เนี่ยอากาศเริ่มจะหมดแล้วจะเป็นน้ำล้วนๆพอทุกครั้งที่เราเปิดวาล์วเนี่ยน้ำอาจจะออกเต็มท่อเลยไม่มีอากาศปนแล้วนั่นหมายความว่าอากาศในระบบนั้นหมดแล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยครับ หากท่านใดนะครับสนใจจะติดตั้งปั๊มน้ำหรือมีคำถามเกี่ยวกับปั๊มน้ำรุ่น HQ นะครับก็สามารถสอบถามเรามาได้เลยนะครับ ผมและทีมช่างจากบริษัทไทยเบเนเคิลพร้อมให้คำปรึกษาอย่างเต็มที่ครับ